ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปสาก็บอกให้ลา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 กันไป แม่น้องบอกแค่กันแล้วแต่บ่สนใจพ่อกันที ก็บอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกันสิหากับเขาคนนั้นสิเกิดดี ไอ้หน้าตาดี หาไม่มือใดก็ได้ ว่า บ่สนใจเรื่องภาษาผู้สาวเฮาหาเอามือได้ก็ได้ตัวผู้สาวไร้ใจเรื่องภาษาวสัวๆเขามาตัวให้ก็ตายใจเมื่อเลิกแล้วก็บ่ต้องขอตัวโสดการที่สีไหนก็ได้บ่มีน้ำตามีแต่น้ำลายบ่มีห้องให้มีแต่ห้อง ความหักที่ดีบ่มีความหมายจบกันไปเอาง่ายๆเลยบ่เป็นโสดบ่ตายสบายใจนอ ก็ขอให้น้องโชคดี
Hey, one, two, three,
ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปสะอาดก็บอกให้ลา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 กันไป
น้องมือมาแล้ว
แม่น้องบอกแกก็แล้วแต่บ่สนใจพอกันที ก็บอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกันสิหากับเขาคนนั้นสิเกิดดี ไอ้หน้าตาดี หาไม่มือใดก็ได้ โซโล่มา ความหักที่ดี ความหมายจบกันไปเอาง่ายๆเลยบ่เป็นโสดบ่ตายสบายใจเนาะ ก็ขอให้น้องโชคดี
โจ้
ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปสะอาดก็บอกให้ลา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 กันไป แม่นดอกว่าแค่ก็แล้วแต่ว่าสนใจพอกันดี
โจ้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 
ก็บอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกันสิหากับเขาคนนั้นสิเกิดดี ไอ้หน้าตาดี หาไม่มือใดก็ได้ พูดดีก็ดี สิไปตายตั้งใดก็ไป ผมยังไม่ได้ที่ทุกคนรอคอย ที่เวลาเราไปออกคอนเสิร์ตแล้วพี่ๆเขาชอบมากเลย
ใช่ครับ
เสียงตาหน่อยมา
ผู้สาวทางบ้านอย่ามาเสียงตาหน่อยใส่แล้ว
ผู้สาวอัน นี่สร้างนิสัยว่าดีจะเนาะ โอ้ยเนาะบอกเก่งใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยสมยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจะโหสิดูว่าจืดเฮ้ย คอยก็นั่งเรียนดีกีปีสไตล์ห้ามใจบ่อยเขินไปกับเธอ แต่ว่าเปิ้นมาแมนก็คอยดีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอไม่เจอเลยสวยว่าไงไปไปตอนนี้มา
คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
เอามาก่อน
บรรยากาศดีเลยออกมาถอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ
แค่ออกมาถอนแล้วเกือบไปนอนร้านเรา
สวัสดีคร
ออกมาชี้เป่าเกือบเป็นเขาโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน
ั บ เชื่อ
ตั้งแต่ว่าสิเมากระโดกเหล่าเพียวเพียวและเกือบเดือกใสเดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นเปิดเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เย้เย้เย้ช่วยกันช่วยกัน
คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
เอามาก่อน
บรรยากาศดีเลยออกมาถอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง
มีเรื่อง
เด้อครับ Hey one two three
แค่ออกมาถอนแล้วเกือบไปนอนร้านเรา ออกมาชี้เป่าเกือบเป็นเขาโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวเจ้าใจคอยก็ไหวโตทัน
ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวก็ถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลัง
จังแม่นเป็นตาสังแค่นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสาย หนึ่งรอบอ่ะ แค่
ออกมาถอนเกือบไปนอนร้านเรา ออกมาจีบเมาเกือบเป็นเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาจะยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน
ตั้งใจว่าสิเมากระโดกเราเพียวเพียวแล้วเกือบเกือบใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจะแม่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา
อย่าไปเฮ็ดกับคน
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
สวัสดีครับ
ยกไม้ยกมือขึ้นมาครับพี่น้องทุกคนที่อยู่ทางบ้าน กดไลค์เลยกดหัวใจขึ้นมาครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรามาเรื่อยๆเลยเด้อ ยกไม้ยกมือขึ้นมา เฮ้
ปล่อยไปลงนุกธนันสวัสดีครับ ยอมแพ้ความพยายามที่เธอคิดจะนอกใจขอชมได้ไหมว่าเธอสุดยอดจริงๆทั้งที่ดูแลอย่างดีรู้ตัวอีกทีก็โดนเธอทิ้งเธอไปเอาปิ๊งกันตอนไหน โอ้ยมันงงโอ้ยมันงงโอ้ยมันสวยแท้แท้คิดเราอยากจะฟ้องแม่ให้มาเล่นเธอโอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากคิดเธอ วันเล่นที่เพ้อให้ถูกใจไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไร เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน พอรักกันให้เตลิดเชิญรักกันให้ตลอดให้จะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ขอได้ไหมไปรักให้ไกลไกล โบกมือไม่บายไปเถอะเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาฝากน้ำตา โทรไปต้องมาร้องไห้โฮ อะไรเนี่ย แกล้งกันจนใจระทวนยังไม่รู้ผิดเรื่องไหนเรากลับกันได้ยังไงอยากถามสักคำเสียน้ำตาเสียเชิงชายไม่รู้จะอายหรือจะคำ ถูกเธอกระทำโดนย่ำยี โอ้ยมันงงโอ้ยมันงงโอ้ยมันสวยแท้แท้คิดเลยอยากจะฟ้องแม่มาเล่นเธอโอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากคิดเธอ มันเล่นที่เพ้อให้ตกใจไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไร เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน พอรักกันให้ตลอดเชิญรักกันให้ตลอดใครจะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ก็ได้ไหมไปรักให้ไกลไกล โบกมือไว้บายไปเถอะเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาฝากน้ำต โทควายต้องมาร้องไห้โฮ โอ้ยมันงงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้คิดเลยอยากจะฟ้องแม่ให้มาเล่นเธอโอ้ยมันสุขโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากทิ้งเธอ มาเล่นที่เพื่อให้เข้าใจไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน พอรักกันให้เตลิดชวนรักกันให้ตลอดให้จะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ขอได้ไหมไปรักให้ไกลไกล โบกมือบายบายไปเถอะเจ็บจนหัวใจจะขาดต่อมาฝากน้ำตา โทไฟต้องมาร้องไห้โฮ โทไฟต้องมาร้องไห้โฮ ไปใช้ก่อนเฮ้ยปะเนี่ย
ติดสติกเกอร์อยู่
วันวาเลนไทน์เนี่ย โอ้โหอยากไปแปะสติกเกอร์ให้พี่ๆทุกคนจังเลย สวัสดีพี่ๆทุกคนอ๋อ
พวกเราพกสติกเกอร์ขึ้นมาด้วยแต่ไม่คิดว่าปลายเขาจะพกขึ้นมาเหมือนกัน เรามันใจตรงกันไงเห็นไหมอะไรอะไรก็ตรงกันจริงๆวันนี้ผมจะบอกบางสิ่งบางอย่างคือจริงๆ รองเท้าคู่นี้ จริงๆผมจะเอาอีกคู่หนึ่งมาแล้ววันนี้ปลายเขาก็ไม่ใส่ มันจะเป็นคู่สีเงินสีเงินผมกำลังจะหยิบเอาแล้วทีแรกใจผมมันบ่งบอกมันหลายครั้งแล้วมันชนกับปลายตลอดเลยแต่วันนี้ใจผมบอกว่าเออมึงต้องใส่คู่นี้นะวันนี้
แล้ว
ที่นี่ผมเตี้ยไงผมก็ต้องเอาคู่นี้ที่มันสูง
แล้วคุณรู้ไหมว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไรเนี่ย
อย่าเพิ่ง
เอาไปต่อ
ใจผมมันบอกว่ามึงต้องเอาคู่นี้ไปงานนะวันนี้มึงต้องเอาคู่นี้ ผมก็เลยเถียงกับใจผม ไม่ได้มึงเตี้ยมึงต้องเอาคู่สูงเออแล้วผมก็เลยอาจารย์บอกเอามาเอาไป แล้วเชื่อไหมปรากฏว่ามาพร้อมกับปายปายก็ไม่ได้เอารองเท้ามาเหมือนกันแต่ปายกลับไปเอากับพี่ป๊อปแล้วมันเอาคู่นั้นมาด้วย คู่เดียวกันเลย ซึ่งเราตรงกันหลายครั้งแล้ว
ใช่ แล้ววันนี้ผมก็มานั่นแหละคู่นั้นแหละ
ใช่
พอผมถือเข้ามาปุ๊บ
ใช่
พี่คอตูบอกว่าสีนี้ยังไม่ผ่านไปอันนี้ยังไม่ต้องใส่
ถ้าผมเอามาปั๊บผ่านแน่นอน
โอ้ผมก็เลยได้ใส่รองเท้าเตี้ยๆเลยทีนี้ เดี๋ยวเจอบักแดงผมวันต่อไป
คุณเตี้ยแล้วเหรอ
อะ
เตี้ยแล้วเหรอ
นี่วันนี้ผมเตี้ยไง
คือไม่ใช่แค่รองเท้านะครับพี่ๆทุกคน ไม่ใช่แค่รองเท้านะบางวันที่เห็นนุกกับปายใส่เสื้อหรือใส่กางเกงตัวเดียวกันเราไม่เคยนัดกันเราไม่เคยนัดกันใส่เสื้อผ้าเลยใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่
บางครั้ง ตอนนั้นอยู่บ้านเดียวกันเนาะไปเปิดประตูออกมาปั๊บนุกก็กำลังจะออกมาล็อกประตูหันมาปั๊บ ใส่ซ้ำกันอีกแล้ว
คือใส่ว่ากางเกงขาวเห็นไหมมันนั่นน่ะ
แล้วก็เถียงกัน ผมใส่ก่อน
ผมใส่ก่อนแม้วันนั้นน่ะ
ผมใส่ก่อน
ผมใส่ก่อนผมออกจากห้องก่อน
เฮ้ยคุณเคยสงสัยไหมว่าเสื้อกางเกงรองเท้าเรายังใส่เหมือนกันเลย แล้วกางเกงในเราใส่ตัวเดียวกันไหมวะ
ไม่นะ เฮ้ย
เพราะว่าไปเขาจะใส่กางเกงในผู้ชาย
ใช่ แต่มีรอบนึงมีพี่ๆแฟนคลับซื้อกางเกงในให้ผมแล้วแม่ผมเห็นแล้วแม่ผมก็หัวเราะ
ว่า
พี่ๆซื้อกางเกงในสีชมพูให้ผมได้ยังไงเนี่ย โอ้ย
ก็นี่นะครับหัวใจที่นุกกับปายติดให้พี่ๆทุกคนก็ อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนแหละที่ร่วมฝ่าฟันรับแล้ว กล้อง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 
โอ
เฮ้ย้
ยว่าเถอะเว้ย
ปัญหาทวงแล้วเลย เต้าโกนเต้าโกนเต้าโกน อยากจะขอบคุณพี่ๆวงฮีทฮอยทุกๆคนพี่ๆวงสีมิวสิกแบนด์ทุกคนที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคมากับพวกเราเนาะ ขอบคุณมากๆครับโอ้คืออยากจะบอกว่าพี่ๆทั้งสองวงนี้คือ
ใช่ครับ
เก่งมาก
ใช่ครับ
และแกะเพลงโอ้100 200 300
100 100 200 300เพลง
จนถึงโอ้40,000 เพลงล่าสุด
40,000 เพลงอ่ะ
ครับ
คือพี่
ไล่ปฏิ คืออะ อะไรนะ
โบนัสเหรอ
โบนัส
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงโบนัสอ่ะ
ขอบคุณพี่ป๊อกนะครับผมที่ทวงให้นะ
เดี๋ยวไปเคลียร์กับลูกพี่ผมเลย พี่แบงค์พี่แบงค์โบนัสหน่อยครับพี่
โอเค พี่ไม่ต้องห่วงถ้าพวกพี่อยู่กับนุกไปไม่ต้องห่วงเลยพี่แปงจัดการพี่ ไอ้จริงๆอันนี้พูดจริงจังครับจริงๆจริงๆ
พูดจริงจังเคยพี่แบงค์ออกเหรอ
เดี๋ยว ก่อนหน้านี้พี่ๆวงฮีทฮอยก็ไปทัวร์กับหอหมกฮวกนะคือพี่ลำเพลินกับน้องเต้ตะกุนตอ
ใช่ ใช่ครับ
มาโอ้ช่วงนั้นก็ทัวร์หนักเหมือนกันแล้วมาในปีก่อนก็มาทัวร์กับพวกเราอีก สิงห์มิวสิกแบนด์แล้วก็ฮีทฮอยแบนด์
แล้วก็พี่ฮีหน่อยใช่ครับ
คือเขาแกะเพลงเยอะมากครับจริงๆครับต้องยอมรับพี่ๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆ
ใช่พี่เขาแกะเพลงใหม่ให้ผมตลอดครับแต่ ผมก็ร้องตามป่าตามดงไปตลอด
ผมเหมือนกัน ผมเหมือนกัน ผมเหมือนกันผมเหมือนกันครับโอเคครับผมนะฮะคุณร้องหมดหรือยังหมดหรือยังพี่หมดหรือยัง หมดแล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับไปใส่เบิร์ดล่ะศิลปิน
คือเหลือเอ่ยใส่แน่นผู้เดียววะเนี่ย
เบิร์ดแล้วเนี่ย เบิร์ดแล้ว
เมื่อแล้วให้จังเด็บะเนี่ยเอ้า
นี่ เอาตอนนี้มีเด็กหญิงสายแนนเข้าเรียนคนเดียวครับ นอกนั้นเด็กชายเบสเด็กหญิงออมแอมเด็กหญิงแกปเปอร์เด็กหญิงเตะเด็กชายเตะเด็กหญิงคะแนนเขาโดดเรียน
เขาเรียนออนไลน์
เขาโดดเรียนหมดเลยมีเด็กหญิงสายแนนเข้าห้องคนเดียว